สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวรถบรรทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะเซลโจ้จะพามาชมรถบรรทุกสายเกษตรนะครับ ซึ่งคลิปนี้โจ้ถ่ายอยู่ในเดือนของตุลาคมนะครับ เดือนตุลาคมรถคันนี้นะครับรถเกษตรซึ่งนะครับเป็นล็อตสุดท้ายของยูโร 3 แล้วนะครับ วันนี้ต้องขออภัยในเรื่องของเสียงด้วยนะครับ ในช่วงหน้าฝน วันนี้มีฝนทั้งวันเลยนะครับที่โคราชนะก็รถคันนี้นะครับเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่น เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ จะอยู่ด้านนู้น ตัวนี้เป็นรถที่ได้รับความนิยมนะครับสำหรับสายเกษตรมากๆเลย ซึ่งตอนนี้นะครับรถตัวนี้เป็นรุ่นยูโร 3 หมดสต็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะได้แบบนี้ต้องเป็นยูโร 5 แล้วเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ isuzu ซึ่งผ่านมาตรฐานนะครับ เรียบร้อยแล้วน้ำยาแอดบูไม่ต้องเติมลดค่าใช้จ่ายในส่วนของจุดนี้ไปนะฮะรายละเอียดคันนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเซลโจ้รถบรรทุกด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายก่อนสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ชาวไร่อ้อย หรือไร่มันไร่ข้าวโพด แต่ที่จะเน้นหลักๆคือเรื่องของไร่อ้อยนะครับ ซึ่งนะครับรถคันนี้รถพ่วง1คันจะใช้เวลาต่ออยู่ที่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับระยะเวลาการต่อจะยาวนานประมาณไหนอยู่ที่การตกแต่งของลูกค้าด้วย แต่ถ้าสเปคเดิมๆสีขาวเดิมมาเฉพาะตัวถังกับลูกอยู่ประมาณ 2 เดือนนิดๆได้เลยนะครับทำไมถึงพูดว่าชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับหนึ่งเลยไร่อ้อยนะครับจะเปิดอยู่ในช่วงประมาณสิ้นปีนะครับสิ้นปีนะครับทางโรงงานน้ำตาลจะเปิดหีบนะฮะถ้าลูกค้านะครับมีโครงการนะครับอยากจะซื้อรถไปร่วมของกิจการของตัวเองนะครับโจ้แนะนำให้ออกรถประมาณช่วงนี้ตุลากันยาตุลาเนี่ยยังพอได้รถทันอยู่นะครับเพราะใช้เวลาต่อประมาณ2 เดือนก็จะจบอยู่ที่ประมาณธันวาหรือไม่ก็มกรานิดๆต้นปีนะครับอันนี้เราจะได้รับรถกันทีพร้อมที่จะวิ่งงานเลยนะอันนี้บอกเป็นแนวทางเผื่อใครที่วางแผนอยากจะรับรถมาแล้วรถมีงานทำมีเงินเลี้ยงตัวเองนะฮะอันนี้เป็นเกณฑ์การวางแผนนะครับซึ่งโจ้เองเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับก็ดูแลควบคุมไปในทุกๆด้านเลยนะครับร่วมกันดูนะทำให้กิจการของเราไปได้อย่างราบรื่นนะอันนี้คือเรื่องของการวางแผนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยทำการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยนะครับ จุดเด่นจุดใหญ่นั่นก็คือเจ้าตัวสีนะครับรถเดิมของเราเป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นสีขาวที่หัวนะฮะคันนี้ลูกค้าเลือกนะครับ ขอเป็นสี อันเนี้ยมันแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ มันจะเป็นสีม่วงๆนะครับ สีม่วงๆแต่ถ้าดูไกลๆก็จะออกเทานิดนึง อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ลูกค้า request มาขอสีนี้ เราก็จัดให้ไม่เคยขัดนะครับ เรื่องของการตกแต่งนะครับ เรื่องของการตกแต่งคันนี้ตกแต่งสเต็ปใช้งานตกแต่งสเต็ปสวยงามนะครับ มียื่นย้ำกันชน นะครับ มียื่นย้ำกันชนของเดิมจะอันเล็กๆ และก็เสมอกับตัวหน้ารถ อันนี้ทำการยื่นออกมาแล้วก็เพิ่มขนาดให้เป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นทำให้รถของเราเนี่ยดูใหญ่ดูเต็มมากขึ้น นะครับ มาพร้อมกับตัวตะแกรงกันไฟหน้านะเนื่องด้วยลูกค้าไปวิ่งสินค้า อย่างเช่นพวกอ้อยอย่างพวก อะไรที่มันแข็งๆเนี่ยสามารถโดนตรงนี้ได้ อันนี้ก็ป้องกันได้นะครับรวมไปถึงออปชันด้านล่างครับ ก็คือตัวเหล็กแป๊บสแตนเลสอันนี้เพิ่มให้รถดูมิติดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าสีโครเมียมอันนี้แท้เดิมโรงงานนะครับ มีเพิ่มเติมตัวนี้นะครับ ที่ลูกค้าเพิ่มมาให้มันดู match กันนะครับ ระหว่างกระจังหน้าแล้วก็กันชน อุปกรณ์ต่างๆ ในส่วนของกระจกแล้วก็ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ชุบโครเมียมมานะครับ เป็นอุปกรณ์ส่วนควบ นะฮะขาเป็นสแตนเลสนะครับ ขาเดิมไปชุบสแตนเลสนะครับ แก้มหน้า ชุบโครเมียมมา มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ส่วนบนสุดนะครับ เป็นราวไฟปาตาเน่แล้วก็ครอบหลังคาเต็ม นะครับ อันนี้จะสะดวกสบายในเรื่องของการขึ้นไปด้านบน เราจะไม่ต้องเหยียบหัวรถหรือการเก็บผ้าใบนะครับ กรณีเก็บผ้าใบด้านบนเต็ม หรือมีสัมภาระอะไรสามารถวางได้นะครับ ตัวบันไดหัวเก๋งเป็นสแตนเลสนะฮะครอบกระจกนะครับทั้งชายบนชายล่างเป็น ชุบโครเมียมนะครับ รวมไปถึง มือจับประตูเปิดประตูอันนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ตัวเบ้าบันไดทำให้ดูใหญ่มีมิติขึ้นให้รถดูเต็มให้มันโค้งกับซุ้มล้อ นะตกแต่งด้วยนี่ครับเป็ดน่อง นะครับจากญี่ปุ่นลายซากุระ นะในส่วนของชุดหัวประมาณนี้นะครับ ต่อไปตัวถังครับแม่และลูกตัวนี้นะครับ ลูกค้าเลือกนะครับเป็นเหล็กกล่อง นะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ2 เมตร 20ใช้เป็นเหล็กกล่องนะฮะแล้วก็ปุมาด้วยตะแกรงลงสีนะครับเผื่อมีชิ้นงานที่เป็นขนาดเล็ก อย่างเช่นข้าวเปลือกข้าวโพดนะครับ มันสับไม้สับ อันนี้ก็สามารถกันได้นะฮะ นะหลังจากที่ลูกค้าเลือกมาแล้วนะครับก็แอบแฝงมาด้วยเรื่องของการตกแต่ง นะฮะก็ ทั้งเสากลางไม่ใช่ประทานโทษเสาหน้าเสาท้ายชายบนชายล่างลูกค้าเลือกเป็นการเลี่ยมสแตนเลส นะฮะทำให้รถเหมือนเป็นการตีกรอบ นะเป็นการตีกรอบให้รถมันดูสวยดูแน่นดูเต็มนะครับพื้นท้องนะครับพื้นท้องกระบะลูกค้าเลือกเป็นสีส้มให้ตัดกับตัวสีรถนะครับเวลายกดัมมามันจะดูสวยงามมันจะดูเด่น นะครับอุปกรณ์ต่างๆครับการ์ดกันมอเตอร์ไซค์ด้านข้าง ลังเก็บเครื่องมือ เลี่ยมถังน้ำมันรวมไปถึงชิ้นใหญ่ครับบังโคลน จัดมาให้เป็นแบบสแตนเลสนะครับใช้กันยาวๆเงาๆช่ำๆไม่เป็นสนิม นะครับสีดุมล้อนะครับทำสีเดียวกันกับตัว พื้นดำนะฮะคันนี้ลูกค้าไม่เลือกที่จะ ทุบกระบะนะครับ ลูกค้าแบบเอาแต่งแค่จุดเด่นๆสำคัญสำคัญนะครับฝาท้ายเป็นแบบ2ตอนนะครับ ลูกค้าเลือก ตอนบนเป็นอลูมิเนียมนะครับเพื่อเวลาการยกการถอดจะได้เบาจะได้ง่าย นะฮะฝาท้ายแบบ2ตอนระบบลากพ่วงครับ ระบบลากพ่วงจากอู่อัมพันธ์การช่างจังหวัดบุรีรัมย์ นะฮะจังหวัดบุรีรัมย์ใกล้เคียงของเรานี่เอง นะเรื่องของอู่นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการเป็นอู่ไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปจากเนื้องานจากคุณภาพของแต่ละอู่อันนี้เราสามารถอธิบายให้ลูกค้าฟังได้นะฮะหรือยังไม่มีอู่ในใจมีสเปคแค่ในใจเราก็หาให้ได้เราก็หาอู่ที่ ให้มันตรงกับสเปคที่ลูกค้าต้องการเราก็จัดหาให้ได้นะครับเราเป็นที่ปรึกษาครับเราพร้อมที่จะให้บริการคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับสเปคลูกคล้ายกันกับแม่ครับการตกแต่งก็เหมือนกันนะฮะ การตกแต่งก็เหมือนกันนะครับพื้นก็ยังเป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับสีเดียวกันฉาบเหมือนกันนะฮะแต่ความยาวของลูกคันนี้จะอยู่ที่7เมตรนะครับ ลูกจะอยู่ที่7เมตรก็เน้นเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ปริมาณ นะฮะ คันนี้รังสรรค์โดยอัมพันธ์การช่างนะที่จังหวัดบุรีรัมย์เรามี อู่แทบจะทั่วประเทศเลยนะที่เราสามารถจัดการให้ลูกค้าให้ได้นะครับเราต่อให้ได้ทุกพื้นที่เลยนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของเจ้าตัว 360 นะครับซึ่งเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำไปวิ่งอ้อยในปีนี้นะครับก็จะต้องเป็นนะครับในส่วนของตัวยูโร 5 นะแล้วก็ ตัดสินใจได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะได้ นะครับ ภายในเดือน 2 เดือนนี้ยังทันนะครับสำหรับการวิ่งอ้อยอยู่นะครับ หรือกิจการอื่นๆ อยากจะได้รถเข้าไปร่วมกิจการนะครับ นะอยากได้รถใหม่เพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับปรึกษาโจได้ยินดีให้บริการนะครับ ปรึกษาฟรีไม่คิดตังค์ครับ จับจองกันแล้วซื้อขายกันแล้ว ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลย นะ และหลังจากนั้นนะครับหลังบริการหลังการขายเราไม่ทอดทิ้งกันอยู่แล้ว นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากพิจารณาไว้1คนด้วยนะครับสำหรับเซลล์โจรถบรรทุก isuzu โคราชนะครับโอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆ ที่โจจะมาให้ชม นะสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ